อย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยต่อให้เราทำผิดพระวินัยขนาดไหนท่านก็ให้โอกาสเห็นไหม เพราะท่านเป็นผู้มีธรรมะ เนี่ย ท่านเป็นผู้มีธรรม เนี่ยแต่ไอเราว่าเรามีธรรมะนี่พอเพื่อนทำผิดจะเอาเพื่อนสึกอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย นี่เราผู้มีธรรมะ นี่เราเรียกว่าผู้มีเมตตา เอะ องค์หลวงตานี่ท่าน โอ้ยท่านต้องให้โอกาสแล้วให้โอกาสดีจนแบบว่าสอนไม่ได้แล้วท่านจึงปล่อยไป สอนไม่ได้แล้วท่านจึงปล่อยไป นะ ผมนี่เข้าไปถามหลวงตาหลวงตาครับ นะ มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนี่หลวงตาจะตัดสินยังไง จะให้ทำอย่างไร นะคือพระตอนนั้นพระ กินเหล้าไงกินเหล้ากินเบียร์ไงแอบกินเหล้ากินเบียร์ นะพอรู้แล้ว นะ ก็เลยไปเล่าให้หลวงตาฟัง นะ พระสูบซาเงี้ย สูบกัญชาเงี้ย นะหลวงตาก็ว่า มันทำกี่ครั้งแล้ว ยังมีองค์หนึ่งเนี่ยท่านพูดนะ ถ้ามันสึกแล้วมันจะไปอยู่ไหนท่านว่า เพราะตอนนั้นนี่ผมครูบาทุยครูบาดลเนี่ยตัดสินใจกันแล้วว่าจะให้สึก นะมีมีความเห็นกันแล้ว ว่าสมควรแล้วล่ะที่จะให้สึกออกไปเพราะว่าสอนกันไม่ได้แล้ว นะ หลวงตาบอกถ้าสึกแล้วจะไปอยู่ไหนท่านว่า ท่านยังให้โอกาสนะเห็นไหม ท่านให้โอกาสเสมอ ท่านไม่เอาผิดเอาถูกว่านะครับ ยกตัวอย่างองค์หลวงปู่ชาเงี้ย นะ เป็นเรื่องเล่าของหลวงปู่ชา ท่านออกไปธุดงค์เอ้ยออกไป รับกิจนิมนต์อย่างเงี้ยแหละไปเทศนาข้างนอกแล้วอยู่วัดก็มีพวกเราไงเหมือนหลวงตาไม่อยู่วัดอย่างเงี้ย นะมีแต่พวกเราอยู่หลวงตาไม่อยู่วัด นะพวกเราก็จะจัดการระบบระเบียบกันเองในวัดนะนะ นะ ยังมีครูบาทุยเป็นองค์ประธานเงี้ยแทนองค์หลวงตาเงี้ยครูบาทุยก็จะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจเองอย่างเงี้ย นะ องค์หลวงปู่ชาก็เป็นอย่างนั้น ท่านออกไปกินนิมนต์ข้างนอกแล้วก็มีพระอยู่ในวัดนะมีพระรูปหนึ่งทำผิดพระธรรมวินัยนั้น นะผิดพระวินัยไม่ไม่งดงามในหมู่คณะ ก็มีพระอีกรูปหนึ่งท่าน พยายามที่จะนะ สอนบอก นะพอบอกสอนไม่ได้ก็อยากให้สึกอยากให้หนีออกไป นะจนว่าพระรูปที่ทำผิดนั้นหนีออกไป พอหลวงปู่ชากลับมาก็ถามหาเอ้าพระรูปนั้นไปไหน นะ พระรูปนั้นไปไหนแล้ว ไม่เห็นเลย นะผมให้สึกไปแล้วครับ นะคือให้คือให้ออกไปแล้วพ้นลงไปจากวัดแล้ว อ้าวทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นล่ะ นะ เพราะเขาทำผิดอย่างนี้อย่างนี้ เธอเธอคิดว่าหลวงพ่อรู้ไหมว่าเขาเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อก็ต้องรู้สิครับ นะแล้วทำไมหลวงพ่อไม่ให้เขาไปล่ะ เธอรู้ไหม ว่าเธอกำลังทำบาป นะเธอรู้ไหมว่าเธอกำลังทำบาปแล้ว นะ พอเขาออกไปนั่นน่ะ เขาจะไปสร้างภัยให้กับใครอีกบ้าง เขายังอยู่นี่เขายังเชื่อหลวงพ่ออยู่เขายังฟังหลวงพ่ออยู่ยังพอฝึกหัดขัดเกลากันได้ แต่เธอให้เขาออกไปอย่างนั้นเธอจะมีโอกาสได้ฝึกเขาไหมได้สอนเขาไหม เธอรู้ไหมว่าเธอทำผิดแล้ว หลวงปู่ชาท่านก็เตือนพระลูกวัดท่าน เนี่ย เห็นไหม ถ้าไม่เอาถูกผิดว่านะครับท่านให้โอกาสเสมอวันหนึ่งพระพุทธเจ้าให้โอกาสพระเทวทัตเสมอ ไม่ว่าพระเทวทัตจะทำผิดขนาดไหนพระพุทธองค์ก็ให้โอกาสพระเทวทัตเสมอ ให้โอกาสสำนึกตนอยู่เสมอ ท่านอยู่เหนือถูกเหนือผิดนะครับแต่เรานี่เมื่อยึดถูกยึดผิดนี่ซัดกันอย่างเดียวเลยเห็นไหม พอทำผิดขึ้นมาพวกก็จะเอากันสึกอย่างเดียวเลย เล่นกันอย่างเดียวเลยนี่เหรอธรรมะ นี่เหรอกล้าประกาศตนว่าตนเป็นผู้มีธรรม นะมันน่าอายมากผมว่า นี่ผมก็ขอ นะให้เป็นข้อคิดในหมู่คณะเรา หากวันใดวันหนึ่งมาเราเข้าไปตัดสินใครสักคนหนึ่งนี่นะ นะ ก็ขอให้สัญญาที่ผมพูดในวันนี้ผุดขึ้นมาเป็นเตือนจิตเตือนใจท่านบ้าง นะเพราะวันใดวันหนึ่งนะ เราต้องเป็นพ่อคน เป็นครูบาอาจารย์คนเหมือนกัน นะ ในวันใดวันหนึ่งเราจะมีกลุ่มมีคณะของตนเอง นะเพราะฉะนั้น นะ ให้ยึดหลักยึดแบบนี้ไว้